สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ ผิวขาว คือหลังจากทานยูเมะไปนะคะ ก็รู้สึกว่าหลังจากสงกรานต์ที่ไปเล่นตากแดดตัวดำมานะคะ ก็กลับมาขาวเร็วมาก ก็รู้สึกว่าใสขึ้นอะไรเงี้ย ยิ่งโดนแดดนี่แบบเออ อะไรอะไรแสงไฟหรือเอ๊ะ <laughs> มีแสงไฟในตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ทาบีบีเลยนะคะ เป็นสีผิวจริงๆเลย นี่ แต่โชคดีที่หญิงไม่ค่อยมีขนเนาะ แต่ถ้าใครสนใจอยากขาวแบบรวดเร็วเร็วไวปุ๊บปรี๊ดเลย ก็จะทางร้านก็จะมีตัว บี บี เหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะ คือถ้าเราทา บี บี เนี่ยมันจะเห็นเป็นเส้นเลือดไม่ขึ้นนะคะ คือมันจะขาวแบบไม่เห็นเส้นเลือดไง แต่นี่คือขาวจากภายใน เราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไว้ว่างๆเข้ามาดูร้านหญิงได้นะคะ White Perslim ค่ะ จริงๆหญิงไม่ได้เป็นคนขาวนะ เป็นคนผิวคล้ำด้วยซ้ำค่ะ ก็ลองเข้าไปดูในร้านจะมีรีวิวได้ อ้าย พี่บีบี้ทำไรอะ <laughs> บีบี้ทำไร แมว อ้าว เออ โอเค บ๊ายบาย ไว้มาใหม่รีวิววิดีโอหน้านะคะ จุ๊บ บีบี้บ๊ายบายเร็ว